สอนเทรดกราฟเปล่าฉบับเริ่มต้นที่มือใหม่สามารถดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว เอาความรู้ที่ได้ไปฝึกทำกำไรกันได้เลย พร้อมกับวิธีเข้าออเดอร์ให้ได้เปรียบกราฟมากที่สุดที่โซนปลายไส้ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับกลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะ Maser G ครับคนที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการเทรด Binary Option ได้อย่างมีความสุขครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ Binary Option มาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปฝึกฝนและทำกำไรตามเทคนิคของผมและแนวคิดที่ผมแชร์ให้ได้แบบง่ายๆครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ติดตามข่าวสารกันได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ 8xtrade นะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้แล้วที่ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดสมัครใช้งานได้ฟรีนะครับโดยจะมีเงิน demo ให้เพื่อนเล่น 10,000 เหรียญนะครับสามารถเติมได้เรื่อยๆและที่สำคัญเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนรู้เทคนิคการเทรดเพิ่มเติมผมจะขึ้น QR code กลุ่มของผมนะฮะที่เราเนี่ยเทรดทำกำไรกันโดยจะมีโค้ชสอนฟรีอยู่ต่างๆ มากมายนะครับก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษากันก่อนได้นะครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าถ้าแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ก็บอกเขาไปว่า Maser G หรือว่า MG ก็ได้นะครับโอเค ในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนักเทรดทุกๆคนไปลองเทรดกราฟเปล่ากันดูนะครับโดยที่การเทรดกราฟเปล่าในรอบนี้เนี่ยผมจะสอดแทรกวิธีการเลือกโซนเลือกแนวให้เพื่อนๆด้วยครับเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเพื่อนๆเนี่ยเข้าเทรดกันแล้วทุกคนไปดูครับว่าภาพออเดอร์ที่เขาแชร์กันในกลุ่มเนี่ยทำไมบางคนเทรดท่าเดียวกันกับเราเลย แต่เขามีกำไรแต่พอเราเข้าไปเทรดกันเองแล้วเนี่ยกราฟเนี่ยมันไม่วิ่งไปตามที่เราต้องการนะครับมันเลยอาจจะทำให้เราล้างพอร์ตแล้วก็เสียเงินให้กับตลาดนี้ ดังนั้นแล้วคลิปวิดีโอนี้ครับผมสร้างขึ้นมาเพื่อมือใหม่โดยเฉพาะครับโดยผมจะพาเพื่อนไปลองเลือกโซนเลือกแนวกันว่าแนวแบบไหนที่น่าเข้าตามประสบการณ์ของผม แนวไหนที่ไม่น่าเข้าตามประสบการณ์ของผม และก่อนที่ผมจะเข้าออเดอร์ในแต่ละออเดอร์เนี่ยผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังแบบละเอียดเลยครับว่าทำไมและผมคิดอะไรอยู่ ผมถึงเลือกเข้าออเดอร์นี้ ในวันนี้เนี่ยผมอยากขอเพื่อนครับกดไลค์คนละ1ไลค์ก่อนเลยครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะและคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเทรดกันเลยดีกว่านะครับอย่างตอนนี้นะฮะผมเห็นแล้วนะครับว่าเอาจุดนี้ก่อนเลยครับทุกคนเห็นปลายไส้เทียนจุดนี้ไหมครับที่ปลายไส้เทียนจุดนี้เนี่ยกราฟเคยวิ่งมาอยู่ในจุดสูงสุดที่จุดนี้นะครับให้เราเนี่ยตีแนวต้านนะฮะเอามาตีไว้1เส้นแบบนี้นะครับพร้อมกับให้เราเอาเส้นสีเหลืองอีก1เส้นนะฮะเอามาวางไว้ที่เนื้อเทียนที่ใกล้ที่สุดแบบนี้นะครับผมเนี่ยจะรอให้แท่งเทียนแท่งนี้นะได้มีการปิดอยู่ใต้แนวครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปรอเปิดออเดอร์ในแท่งหน้าครับโดยราคาที่น่าสนใจนะครับคือราคาที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับนั่นก็คือราคาที่เส้น grid นั่นเองนะครับที่เส้น grid เนี่ยมันมักจะเป็นศูนย์รวมของราคาแรงซื้อแรงขายนะครับที่จะส่งราคาของกราฟเนี่ยที่มีปฏิกิริยาฝั่งตรงข้ามออกมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วหากกราฟในแท่งนี้นะครับวิ่งไปถึงเส้น grid เอาถึงแล้วนะทุกคนออเดอร์ในผมใส่ 5,000 บาท โอเค เห็นไหมครับทุกคน เราเข้าราคาที่เส้น grid นะฮะ และคราวนี้เนี่ยอย่างต่ำๆนะครับ ผมมองว่ากราฟเนี่ยถ้ามันไม่ทะลุนะ มันจะปิดไม่ถึงเส้น grid นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามารอลุ้นออเดอร์นี้กัน เรียบร้อยครับก็ win มาฮะบวกมาอยู่ที่ 4,258 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายชัดๆเลยนะฮะ คือกราฟเนี่ยได้มีการวิ่งเป็นทิศทางเทรนไหลขาขึ้นแบบนี้นะครับ โดยด้านล่างนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ แต่คราวนี้ครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือกราฟเนี่ยได้มีการวิ่งเข้ามาอยู่ในจุดโซนนี้นะครับ แล้วก็มีการเทขายกลับลงมาฮะซึ่งในจุดโซนนี้นะครับ หลังจากที่กราฟเลือกเทขายกลับลงมาแล้วเนี่ย มีแท่งแดงแท่งนี้นะผมเป็นแท่งแดงที่กลืนกินแท่งนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า PA การกลับตัวนะครับ เรียกว่าแดงกลืนกินนะฮะหลังจากนั้นครับเมื่อกราฟไหลกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับได้มีแรงซื้อกลับขึ้นไปอีกครั้ง พร้อมกับแรงครั้งนี้เนี่ยได้มีการแตะที่แนวเฉยๆนะครับพอแตะที่แนวปุ๊บเนี่ยมีแท่งแดงอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งแท่งแดงแท่งนี้เนี่ยเป็น PA เช่นกันครับซึ่งตรงนี้จะเรียกว่าแท่งตะเกียบคู่นะฮะแล้วก็เป็น PA กลับตัวกราฟลงมาแบบนี้นะครับแต่กราฟเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแรงซื้อมากกว่านะครับจึงเกิดการลังเลนะยังไม่ถึงโซนแนวนี้เลยนะครับก็มีการวิ่งกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้เนาะพอมันวิ่งกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้เนี่ยผมรอดูแท่งที่มันใกล้ๆโซนมากที่สุดก็คือแท่งก่อนหน้านี้นะครับผมว่ามันจะมีการถอดไส้หรือเปล่า หรือมันจะมีการปิดใต้แนวหรือเปล่า ซึ่งกราฟเนี่ยได้มีการปิดใต้แนวจริงๆนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็รอให้กราฟแท่งนี้นะผมวิ่งกลับขึ้นไปด้านบนครับและหาจุดเข้าออเดอร์ที่ดีที่สุดครับซึ่งจุดเข้าออเดอร์ที่ดีที่สุดของผมก็คือจุดโซนที่เป็นเส้น grid นะครับมันจะมีเส้นสีเทาๆนะฮะโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้นะผมก็เอาเส้นขาวเนี่ยมาวางไว้แบบนี้นะหากเราเปิดออเดอร์ได้ใกล้เคียงเส้น grid มากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งมีโอกาสในการทำกำไรได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าเส้น grid นะครับผมเนี่ยเคยทำคลิปออกไปแล้วนะครับมันเป็นจุดศูนย์รวมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงซื้อแรงขายนะจะมีแรงปฏิเสธราคาอยู่แถวๆนั้นเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเส้น grid เนี่ยไปอยู่ที่โซนแนวรับหรือแนวต้านเนี่ยก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอย่างในที่นี้เส้น grid อยู่ที่โซนแนวต้านนะครับเราเปิดออเดอร์ sell ก็จะมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่าการเปิดออเดอร์ buy นั่นเองนะครับเพราะว่าจะมีแรงซื้อสวนมาที่จุดโซนเส้น grid นั่นเองนะครับแล้วก็มีแรงซื้อสวนมาที่จุดโซนเส้น grid ทำให้ออเดอร์นี้เนี่ยปิดบวกมานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทำกำไรแบบง่ายๆนะฮะสำหรับออเดอร์นี้นะเดี๋ยวเราไปดูอีกสักหนึ่งออเดอร์ครับจะได้ปิดงานนะฮะข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละแต่คุณนะครับโดนลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือใครนะครับที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นเทรดด้วยความมั่นใจกับแพลตฟอร์มที่ทันสมัยและปลอดภัยที่สุดพร้อมเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญเพื่อมุ่งหน้าสู่การลงทุนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างมั่นใจ Master G มีข่าวดีมาบอกหากเพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมนะครับและเข้าไปอยู่ในห้องเทคนิคลับจะมีแอดมินคอยดูแลให้ ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย บอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ MG แล้วเขาเนี่ยก็จะพาเพื่อนเข้าไปอยู่ในห้องของผมนะครับแล้วเจอกันครับโอเคนะครับทุกคนนะ ตรงนี้เนี่ยผมเห็นแนวนี้นะผมที่กราฟเนี่ยกำลังจะทำการเบรกแนวขึ้นมานะฮะซึ่งโซนนี้นะครับผมถ้าทุกคนแยกออกมาดีๆนะครับคุณจะเห็นว่ากราฟเนี่ยได้ทำการวิ่งลงมาแล้วนะครับได้มีการยืนยันเรียบร้อยแล้วว่ากราฟเนี่ยกำลังจะเป็นทิศทางขาลงนะแต่คราวนี้เนี่ยเมื่อกราฟเดี๋ยวผมรอดูก่อนว่าถ้ากราฟเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปด้านบนเนี่ยถ้ามันถึงโซนเส้นขาวนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดออเดอร์ sell นะฮะในวันนี้ครับผมได้ทำการเปิดกลุ่ม Discord ขึ้นมาครับซึ่งในกลุ่ม Discord เนี่ยเพื่อนๆสามารถดูไลฟ์สดของผมนะครับในทุกๆไลฟ์พิเศษของ YouTube นะครับได้แบบไม่ delay เลยนะครับกดไปที่คลิปวิดีโอไหนก็ได้ของเทรดอย่างเซียนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างครับและกดไปที่ดูเพิ่มเติมครับทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีเขียนว่ากลุ่ม Discord ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดจิ้มเข้าไปตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นครับมันจะขึ้นมาในหน้านี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยกด connect to Discord ตรงนี้ได้เลยนะครับคุณจะได้เข้ามาอยู่ในหน้านี้ครับเมื่อเพื่อนๆเนี่ยอ่านกฎการใช้งานเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนกดคำว่ารับทราบครับหลังจากเพื่อนๆกดคำว่ารับทราบแล้วนะครับคุณจะเห็นห้องมากขึ้นครับซึ่งหนึ่งในห้องนั้นเนี่ยจะชื่อว่าห้องรับยศเทรดอย่างเซียนครับให้ทุกคนจิ้มมาที่ห้องรับยศของเทรดอย่างเซียนหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่คำว่าเลือกครับแล้วก็เลือกเลยครับว่าเพื่อนๆจะกดรับยศของเทรดอย่างเซียนเลยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดทุกคนจะกดรับยศเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่อันที่1นะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีพอร์ตของ MG นะครับก็ให้เพื่อนๆกดไปที่อันที่ 2 หรือถ้าหากเพื่อนๆครับมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมครับอยากจะติดต่อสอบถามแอดมินก็ให้ทักไปที่ติดต่อสอบถามแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อทุกคนกดรับยศของเทรดอย่างเซียนตรงนี้นะครับมันจะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้ครับคุยกับทางแอดมินครับสมมุติว่าเพื่อนๆทักมาเสร็จปุ๊บเป็นที่เรียบร้อยครับให้ทุกคนพิมพ์คำว่าเริ่มต้นครับเงื่อนไขการเข้าห้องของเทรดอย่างเซียนเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีพอร์ตของเทรดอย่างเซียนแล้วเพื่อนๆสามารถกดแคปหน้าจอนี้นะครับตามรูปภาพและส่งลงในห้องนี้ได้เลยครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตรวจสอบเลขบัญชีเทรดของเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะทำการ add ยศที่ชื่อว่าเทรดอย่างเซียนสีส้มๆตรงนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับและเมื่อเพื่อนๆเนี่ยมียศเทรดอย่างเซียนตรงนี้ทุกๆ ครั้งที่ผมไลฟ์สดใน YouTube นะครับผมก็จะมาขึ้นไลฟ์สดในห้องของเทรดอย่างเซียนตรงนี้นั่นเองนะครับเมื่อสามารถแวะเวียนกันเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็สามารถดูไลฟ์สดแบบไม่ delay ได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิทธิประโยชน์เฉพาะเพื่อนๆที่เปิดพอร์ตกับเทรดอย่างเซียนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตหรือเพื่อนๆคนไหนที่เปิดพอร์ตกับเทรดอย่างเซียนแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่ม Discord นะครับที่จะมี community ดีๆครับและก็กิจกรรมต่างๆอีกมากมายให้เพื่อนๆได้เข้ามาเทรดกันนะครับ โอเค เมื่อกราฟเนี่ยวิ่งไปชนโซนเส้นขาวนะครับ ได้มีแรงปฏิกิริยาเทขายกลับลงมานะ คนจะเห็นได้ว่าณจุดที่ผมตีเส้นสีขาวนี้เนี่ยคือจุดโซนปลายไส้ของแท่งนี้นะครับ แล้วก็เป็นจุดโซนสิ้นสุดเนื้อเทียนของแท่งนี้นะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นแนวที่ผมเลือกนะครับสองแท่งนี้เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันเคยมีแรงเทขายลงมาที่ปฏิเสธราคาอยู่แถวๆนี้นะครับ เมื่อกราฟเนี่ยผมได้ไหลลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ พอมันไหลลงมาด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ณจุดนี้นะครับผมกราฟเนี่ยได้มีการ confirm แล้วครับ แล้วก็ทำการทำ high อยู่ด้านบนแบบนี้ก่อนที่จะเท Low ลงมาด้านล่างแบบนี้ อันนี้คือ low ที่ 1 และอันนี้คือ low ที่ 2 เพราะฉะนั้นแล้วจากที่ผมคาดการณ์นะครับผมกราฟเนี่ยหากมีแรงซื้อขึ้นไปด้านบนจริงๆนะครับก็คงจะไม่เกินโซนแรงขายโซนนี้นะครับซึ่งโซนแรงขายโซนนี้เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับผมว่าจุดนี้เนี่ยจะมีแรงเทขายกลับลงไปเสมอเลยแล้วในออเดอร์ที่เราเปิดเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับมีแรงเทขายกลับลงไปเสมอ เกิดเป็นการลังเลของกราฟนะครับพร้อมกับเมื่อตะกี้นี้แอบมีแรง rejection เล็กน้อยนะครับหลังจากที่เรากดออเดอร์ด้วยก็ยิ่งเป็นการ confirm ครับว่าเราสามารถทำกำไรได้ดีนั่นเองโอเคครับเพื่อนๆนะก็เอามาฝากกันครับสำหรับมุมมองการเข้าออเดอร์นะครับสำหรับวันนี้นะวันนี้เป็นกราฟ OTC นะครับผมก็ไม่เล่นเยอะแล้วกันนะฮะเราเทรด win มาทั้งหมด2ออเดอร์บวกมาทั้งหมดอยู่ที่ 8,517 บาทนะครับภายในระยะเวลาเพียงไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับผมใช้เวลาไป 4 นาทีนะแต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเพื่อนๆด้วยนะครับว่ามันจะต้องใช้ประสบการณ์ในการเทรดค่อนข้างเยอะนะฮะและอย่างตัวผมเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการเทรดมาหลายปีแล้วนะครับจึงรู้นะครับว่าจุดไหนน่าเข้าจุดไหนไม่น่าเข้าครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่เนี่ยผมเนี่ยได้อธิบายออเดอร์ที่ผมเข้าในวันนี้ให้อย่างละเอียดแล้วนะครับหน้าที่ของทุกๆคนก็คือคุณควรดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับแล้วก็ดูว่าจุดเข้าออเดอร์ของผมเนี่ยผมมีมุมมองยังไงก่อนที่จะเปิดออเดอร์นะครับแล้วมุมมองในการเทรดของผมในออเดอร์แต่ละออเดอร์เนี่ยเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปแบบนี้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะเอาเป็นว่าไม่มีเทคนิคไม่มี pattern อะไรเยอะแยะนะครับแต่จะเป็นการใช้ความรู้ทั้งหมดของผมเนี่ยมาเข้าออเดอร์ให้เพื่อนดูนะครับวันละ 2-3 ออเดอร์นะฮะก็เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าซีรีส์นี้จะเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่า win มาสวยงามครับกำไรเป็นที่พอใจแล้วสำหรับผมในวันนี้ฮะและใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมขอคนละ1ไลค์ฮะเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับใครนะครับที่มีข้อสงสัยอะไรอยากจะสอบถามผมเนี่ยฮะสามารถทักมาสอบถามผมได้ในกลุ่มเลยนะส่วนเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบแล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า MG หรือ Maser G ก็ได้ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับเจอกันบ๊ายบาย